แล้วใครจะมาช่วยครับ
โปรแกรมครับ
อ๋อโปรแกรมนะครับ ใครก็ได้อัศวินนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องโฟกัสจะพาไปดูเบื้องหลัง MV เพลงไม่อยากเป็นพี่น้อง จะสนุกแค่ไหน ชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะสตางค์ค่ะ วันนี้น้องสตางค์พาเพื่อนไปดูเบื้องหลัง MV เพลงไม่อยากเป็นพี่น้อง วันนี้นะคะ พวกเรามาถ่ายกันที่ร้าน Big Five Cafe นะคะ เป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ มีกาแฟชาเขียวแล้วก็อีกหลาย ๆ เมนูเลยนะคะ ถ้าเป็นน้องสตางค์นะคะน้องสตางค์จะสั่งชาเขียวมัทฉะนะคะเพราะน้องสตางค์ชอบมาก ๆ เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ไปกันเลย
มือข้างที่ติดกันนะอย่ากางหลายกว่าเวลาขึ้นลงมันจะต่างกันได้หรือนะผู้ใดลองก่อนผู้นั้นก็ขึ้นมาพร้อมนะครับ เก่งมาก
ไม่อยากเป็นพี่น้อง
มองกล้องตลอดนะครับ
ไม่อยากเป็นพี่น้อง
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 ไม่อยากเป็นพี่น้อง เคยมีแล้วพวกพ้อง แค่นี้ก็เยอะจะตายเธอไม่จำเป็นต้องจับ
เป็นไงครับ โปรแกรมโฟกัส ร้อนไหมครับ
ร้อนมาก ดีกว่าพูดแล้วก็เช็ดน้ำตา
ไม่อยากเป็นพี่น้องเคยมีแล้วพวกพ้องแค่นี้ก็เยอะจะตาย
อะเพราะอะเธอสองกลับไปขึ้นเลย
คิดถึงใจกันหน่อยว่าปล่อยให้ฉันน้ำตาน้องน้องน้อง
น้องเลยนะ
ไม่อยากเป็นพี่น้อง
ครับ
ไม่อยากเป็นพี่น้อง
แกม
ไม่อยากเป็นพี่น้อง
เตรียมตัว
อะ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 
เดี๋ยวน้องสตางค์นะคะ จะไปถามเพื่อนๆว่าชอบเมนูไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคนแรกเราไปถามจ้าจ๋ากันนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆแล้วนี่เองเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
Okay.
ว้าวเจอแล้วจ้าจ๋าจ้าจ๋าชอบเมนูไหนคะเป็นเครื่องดื่ม
ชอบโกโก้ค่ะ
อ๋อจ้าจ๋าชอบโกโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจ้าจ๋าว่าเพื่อนๆคนอื่นจะชอบอะไรคะ
อย่างแพ็กกิ้งเนี่ยก็น่าจะชอบนมสดมั้งคะ
โอ้ นี่ก็งามงามแมน สตางค์ เขาบ่ไป ไปเขาบ่ไป ไม่อยากไม่อยากอ่ะ
เออบอครับ
เฮ้ยไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บ่ต้องพอบอกตีไปปุ๊บ ตีมึงเฮ็ดจะเฮ็ดอะไร
Okay.
ครับให้ มันจังหน่อย
จ่าอยู่สิจ๊ะจ๋า
เออ
โปรแกรมสตางค์ถึงจับต่อไป นะอีกอย่างนะสตางค์ถึงจับต่อไป
งูน่ะ
กัดไปบอกคนมาซอย ไปสู่ได้นะ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริง
พี่โอทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสวยขนาดไหนใช่ไหมจ๊ะจ๋า
ใช่ค่ะ
อุ้ย ไปกันค่ะ มันร้อนมากเลยนะคะ เราก็ต้อง พี่โฟกัส ตอนนี้เราจะไปถ่ายฉากอะไรครับ
ต่อสู้กันครับ
อ๋อ
โอเอเป็นโจร
ใช่ไหมอ้าวโอเอเป็นโจรเหรอ ใช่เหรอครับ นี่นะครับ โจรใช่ไหมครับเนี่ย ครับใช่โจรนะครับ
บ้า
<laughs> นี่นะคะเราก็ต้องเดินไป
ไปแล้ว
นี่นะคะสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเดิน ค่ะ
โอ้โห
โอ้ฉันอยู่ที่กลางทะเลทราย
เหมือนอยู่กลางทะเล
ฉันอยู่ที่กลางทะเลทราย
เสือให้กันแน่
พี่เอ พี่เอ พี่เอครับ พี่เอเป็นโจรใช่ไหมครับ อ้าว พี่เอไปจับตัวใครมาครับ
สตางค์ครับ
อ้าว จะจับตัวมาไว้ตรงนี้เหรอครับ
นักมวยของจริง
แล้วใคร
ทีหลังด้วย
แล้วใครจะมาช่วยครับ
โปรแกรมครับ
โอ้โปรแกรมนะครับ ใครก็ได้อัศวินนะ ระวังตกนะครับ นี่จะจ่ากาขึ้นไหม
อย่าเบิ้งกี่ตกแก
อ้าวไม่กลัวตกเหรอ
กลัว
ปีนเขาแล้วเนี่ยแพ็กกิ้งขึ้นไปแล้วปีนเขาให้ดู ขึ้นไปหลายคนแล้วนะคะ ฮะ เย้
โปรแกรมไปพูดแล้ว
ไปซ้ายแล้วอู้โปรแกรมไปนู่นแล้ว นู่นค่ะ โปรแกรมไปนู่นแล้ว แก้ม ทักทายกล้องหน่อย เฮ้
ไปเร็วปะ
พี่เอลงมาเลย
นู่นนู่นนู่นโอ้โอ้
ไหน ไป เนี่ย อ่ะลงทีละคนครับ ลงทีละคน
นี่ทุกคน
ปี อ่ะคนต่อไป ใครจะลง
ให้แกมภาพไปเบิ้งว่ามันสูงไหนเบิ้งในกล่องอาจจะ
อ่ะ ไป
เดี๋ยวผมไปดูนะครับว่ามันสูงเท่าไหน ขึ้นไป โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับตรงที่โอกับเอลงไปนะครับ เนี่ย มาดูครับ อันนี้ตรงจุดโคตรสูง ขึ้นไปขึ้นไป นี่นะครับ เป็นจุดที่สูงมากที่สุดเลย ดูสิ
แกจะเข้าไปมึง
ดูนั่นสิครับ เดี๋ยวผมเล็งให้ นี่แหละครับโคตรร้อนเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะ พวกเราเจอชาวป่านะคะ ดูค่ะ ชาวป่าสองคนนะคะ ชาวป่านะคะ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
จ้าจ้าตอนนี้เขาถ่ายจากยัง
ตอนนี้ถ่ายฉาก ตีซิมาเอิญสตางค์ขึ้นรถค่ะ
ฉากสุดท้ายเนาะ
แมน ฉากสุดท้ายเลย นี่ตอนนี้กำลัง แลนหนีโอเออยู่ตอน ต่อจากฉากถึงจับโต เป็นยังไงเย็นปะ
โอ้เย็นเย็นนี่
เรา
โอ้ตี
โอ้โหเราตอนที่ไปไทย ที่เก็บหินหาดใหญ่นะ ห่อนบ่
ฮ้อนฮ้อน
มองพุ่นกับมองนี่มองได้เย็นก็กัน
มองนี่
รักกันมาดีๆได้2-3 ปีทีนี้ก็จำได้ดูเธอไม่มีท่าทีจะไหนจะหนีจากใจพี่ไป
ห้ามขึ้นรถกันเด้อ
จำว่าเป็นยังดอก
ไม่อยากเป็นพี่น้องเธอไม่ต้องเรียกร้องไม่คิดถึงใจกันหน่อยมาปล่อยให้ฉันน้ำตานองไม่อยากเป็นพี่น้องเคยมีแล้วพวกพ้องแค่นี้ก็เยอะจะตายเธอไม่จำเป็นต้องจับจองไม่อยากเป็นพี่น้องเธอไม่ต้องเรียกร้องไม่คิดถึงใจกันหน่อยมาปล่อยให้ฉันน้ำตานองน้องน้อง ไม่อยากเป็นพี่น้อง ไม่อยากเป็นพี่น้อง ไม่อยากเป็นพี่น้อง